ครับ สวัสดีครับ อยู่กับอัศวินแมคโครนะครับ วันนี้ก็อยู่กับงานซอยล่องสวนนะครับ ที่มาสองงานนะครับ วันนี้ผมก็มาเก็บงานแถวบ้านนะครับ งานเล็กงานน้อยเราก็มาหมดนะครับ ราคาหลักพันนะครับ ดูร่องนะครับ อันนี้เราใช้กุ้งกี่ติดปีกซอยนะครับร่องนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นร่องเดียวนะครับกลัวดินไม่พอนะครับ มันขึ้นสองฝั่งนะครับ เราก็เลยใช้กุ้งกี่ติดปีกซอยนะครับ ดูนะครับ กุ้งกี่ติดปีกซอย เพราะมันแบ่งร่องไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันแคบนะครับ มันเล็ก นี่ก็ปล่อยน้ำเข้านะ เพื่อไปเลี้ยงกุ้งกี่นะครับ นี่ครับ แล้วตรงนี้เราพอเราเปิดหัวเราใช้กุ้งกี่ซอยนะครับ ไว้เลี้ยวเรือนะครับ อันนี้เราแบ่งที่ให้มันได้สองร่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีตรงนี้อีกร่องหนึ่งนะ อีกคลองหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ของอีกร่องนะครับ จะได้หนึ่งร่องครับ กับของชานโล ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ ฝากผลงานของอัศวินด้วยนะครับ ฝากกดติดตามที่เพจอัศวินด้วยนะครับ ฝากกดตามที่เพจอัศวินด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ใจถึงพึ่งได้นะครับ วัยรุ่นทำกินนะครับ ช่องนี้นะครับ นี้งานเราไม่เกี่ยงนะครับ แปลงเล็กแปลงน้อยเราไปให้หมดนะครับ แต่ว่าราคาก็ต้องคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าค่าย้ายเทรลเลอร์มันก็ เป็นพันนะครับ ไปกลับนะครับ ถ้ายิ่งไกลและที่น้อยค่าเทรลเลอร์มันก็แพงนะครับ มีที่สองงานนะครับ นี้ผมก็มาทำมาลงตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เค้ง ปิดน้ำ
ก็ฝากผลงานของอัศวินด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจ คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าเออทำงานเป็นยังไงนะครับ ปิดน้ำยัง ปิดน้ำยัง เออ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องอัศวินแมคโครนะครับ อันนี้ก็ร่องกว้างเมตรห้าสิบนะครับ จากพื้นพื้นเดิมนะครับ พื้นล่างนี่สี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้าเซนนะครับ ตรงเคี่ยวนะครับ สี่สิบห้านะพื้นล่าง แล้วก็คานบน คานบนนี่เมตรห้าสิบนะ ความลึกอยู่ที่ประมาณเมตรยี่นะครับ เมตรสิบนะครับ เมตรยี่ถึงเมตรสิบนะครับ ความลึก ก็แล้วแต่นะครับ ใครชอบร่องเล็กหรือร่องตื้นนะครับ ถ้าชอบร่องลึกก็ท้องคลองจะกว้างหน่อยนะครับ เพราะว่าปีกมันก็ลงไปอีกนะครับ แต่ถ้าระดับเมตร เมตรสิบกับเมตรยี่นี่ก็กำลังดีนะครับ คือท้องร่องท้องร่องก็อยู่ที่ประมาณเมตรห้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากช่องของเพจอัศวินแมคโครด้วยนะครับ ใน Facebook นะครับ ตรงนี้มันจะสูงนะครับ พื้นมันจะสูงไม่เสมอนะครับ เพราะว่าเป็นบ่อเก่านะครับ ซอยดิบเลยนะครับ อันนี้ ราคาหลักพันนี่รวมค่าขนย้ายแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
หนึ่งล้านบาทเต็มที่ครับ
ใช่ครับ ราคาเป็นกันเอง ราคาเป็นกันเองนะครับ เดี๋ยวไปขุดโคกหนองนาโมเดลก่อน
เร็วเลย
หน้าบ้านหน้าบ้าน <laughs> ว่าจะปลูกสักล้านต้นต้นไม้อะ ต้นหญ้า
ไม่ใช่แค่ร้านตัวไล่ร้านเลยแหละ
เออ เราจะปล่อยรกสัก
ครึ่งปีนะ
สองปีสองสองปีปล่อยหญ้ารกก็มองไม่ไม่เห็นแล้ว
ตามใจ
ก็ฝากกดติดตามของช่องอัศวินแมคโครด้วยเอ้ยช่อง <laughs> ใจถึงพึ่งได้นะครับอัศวินแมคโครนะครับ
บอกเลยเลยนะ เนี่ย ถ้าเราทำไรเองนะไปขึ้นเองนะ
ว่า
บอกเลยว่าไหนว่างแอบขับมัน เพราะงานเราเองไม่ต้องไม่ต้องกลัวอะไรฮะ
<laughs>
คือจากนี้ก็ย้ายไปที่นี่
เดี๋ยวย้ายไปขวาดบ่อก่อนเดี๋ยวไปดูงานที่ตรง ไอ้รางสายบัวก่อน
เดี๋ยวปอน้องน้องสี่
รางสายบัวรางสายบัว ทำคันใหม่
ตรงไหนวะ ก็พี่นุ่มก็พี่นุ่มอ่ะ
ไม่ใช่บ่อที่พี่เอารถไปจมมา ที่เกือบหงายท้องลงบ่อ ไอ้บ่อที่พี่ไปดึงท่อคนเดียวอ่ะพี่บอลไม่อยู่อ่ะ
อ๋อที่ว่าไปถึงตอนตีสองอ่ะ เอ้ยไม่ใช่
ตอนสามโมงสองโมงเย็น ไอ้ตอนตีสองนั้นพี่บอลอยู่นอนอยู่ที่บ้าน ท่อแรงท่อแรง
นี่แหละ
เออ
เกียร์
ลืมปลดเกียร์ไงพอสตาร์ทเครื่องได้ก็พุ่งลงมาในบ่อเลย
ยืดลงไปเลย
ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ซอยล่องไวไม่ไวคิดเอาครับบอกได้เลยวันเดียวเสร็จ
แหมที่สองงานถ้ามึงซอยสี่วันสามวันซอยมากกว่าสองวันก็เลิกทำเถอะ
หรือกลับเถอะ
เออ ดูความคดของร่องนะครับเฮ้ยไม่ใช่ความตรง
โอ้โหตาย
<laughs> ต้องดูความ
นี่ไปดูที่นั่นที่ว่ารุ่นหนึ่งอ่ะ
ฮะ
เออรุ่นหนึ่งซอยอ่ะตรงที่ว่า
เออไอ้มาโคสองไอ้แคทสามสามสองศูนย์นะนะ
เออ แล้วที่ว่ามันเอารถหนึ่งซอยตอนเนี้ย
อืม โอ้โหมันซอยได้ขนาดนั้นก็โอแล้ว
โอ้โหบอกได้เลยว่าเมาได้เรื่อยๆเนี่ย
น้ำมันรุ่นหนึ่งกินเท่าไหร่เอง KOMATSU รุ่นร้อยร้อยอะเบอร์ร้อยอะ
ร้อยเดียว
ร้อยกับร้อยยี่เนี่ยไม่รู้ว่าร้อยหรือร้อยยี่
ยี่เลย
แหมบางทีสติไอ้เพจมันไอ้นั่นก็หลอกเราต้องไปดูที่เพจมัน ดูอย่างชาติเจริญทรัพย์รีวิวดิ ไอ้เหี้ยข้างๆเขียนร้อยยี่ในเพจเขียนร้อยเดียว
จ้า นี่เราถ้าเราทำที่ไม่เนาะอันนี้เลย
พี่เอาสีเขียวแล้วทำสีไหมอ่ะ
ติดสติ๊กเกอร์ซีซีห้าร้อย
อืมทำชั่วโมงละล้าน
เกิน
นี่ชั่วโมงหลักหลักร้อยยังไม่มีคนจ้างเลย พูดไป โอเคครับฝากกดติดตามกดของอัศวินด้วยนะครับ
รัวนะรัวนะ
เออ <laughs> ฝากกดติดตามผลงานของอัศวินแมคโครด้วยนะครับแล้วก็เพจอัศวินแมคโครนะครับช่อง YouTube ที่ใจถึงพึ่งได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ทำไมพี่ภาคยังไม่เหมือนเดิม